กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาพี่น้องในมื้อนี้ก็บ่าวเตียง มาอยู่บ้านบึงหัวนาอีกแล้วเนาะมาเลาะตลาดบ้านบึงหัวนา อยู่เมืองเซบั้งไฟพี่น้องเอ้ยแขวงคำม่วนเนาะพี่น้อง ก็ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้อีกรอบหนึ่ง ก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งว่า ช่วงนี้มันมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะขาย อยู่ในตลาดนี่พี่น้อง ขายหยังน้อเบิดเลย
เทียบอ่ะยังใช้กล้องละล้านชมเทียบใจน่ะนะ
อ่ากล่องเท่าไหร่
สิบพัน
เอาสิ
เคยกินหรอ
อืมเนาะพี่น้องเฮ็ด
สิบพันสองอันสิบห้า
เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
เฮ็ดกระแปงน้ำมองน้ำเลนี่นะ
อืม
เออ เอาบ่
โดยเนาะพี่น้องจาน จานละสิบพันสองจานสิบห้าพี่น้องหรือว่าหรือว่าสองจานห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดดินเฮ็ด เฮ็ดซัง เดี๋ยวเลาะเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวเลาะเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่
ซื้อเฮ็ดนี่เท่าไหร่นี่
กล่องเท่าไรแม่
สองอันสิบห้าก็ได้
สองอันสิบห้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวเลาะเบิ่งกันเด้อ เฮ็ดปวกนี่เด้อซ่าๆเท่าไรนี่
สิบห้าก็ขายอ่ะบอ
อืมสิบห้าพันเด้อ
พันกีบ
จานละห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง จานหนึ่งห้าสิบบาท สองจานร้อยบาทพี่น้องสองจานก็ประมาณโลนึง แปลว่าโลละร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
กิโลลูกเอ้ย
กิโลบ่แม่ขายได้ได้แม่
ทุ่งสามพันสิบเจ็ดก็ขายลูกเอ้ยทุ่งสิบเจ็ดก็ขาย
อืม มีจักตัวไหม
เจ็ดสิบปลายโต
อ๋อเจ็ดสิบปลายตัว
ขายเพลงสิบเจ็ด
สาวพัน
พันก็ขาย
โดยโดยโดยเดี๋ยวเลาะเบิ่งกันได้ไหมเด้อ อืมก็เฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเนาะ อืม <laughs> ขาดเท่าไรอันนี้ <laughs>
จานมาม่ามาไล่สดอีกวะ
จานละสิบพันไอ้
จานละสิบพัน
โดย
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
เห็ดเห็ดตินตามน้ำมอง
อืม
นี่ยังคิดไปแต่ไหน
เดี๋ยวรอเบิ่งกันเด้อ <laughs> ก็มีมีหน่อไม้มีอันนั้นเนาะพี่น้อง ขายได้ได้หน่อไม้อัน
สองคู่นี่สิบห้าไอ้เอาบ่
สองคู่สิบห้าพัน
เออเอาบ่สองคู่นี่สิบห้านี่ซื้อซอยนะไอ้
ยังไงบุญ
<laughs> ไปหาเองบ่นี่
เออไปหาเองไอ้
โอ้เดี๋ยวเนาะพี่น้อง สองคู่สิบห้า อ่าหรือว่าสองคู่นี่ห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง สี่คู่สี่คู่หนึ่งหนึ่งร้อยบาท
ชื่อช่อยแล้วแม่เอาแม่ ชื่อช่อยแล้วแม่ชื่อให้เอาเลย บลายก็ชื่อช่องคุนี่เด้
อืม
มีแต่นอตั้มทั้งหมดพอดีต้มเลยนี่เมื่อแล้วก็ล้างน้ำตัดปลายมันหน่อยหนึ่งก็ต้มเลยเอา
อืม อืมนะพี่น้อง
เอามันให้นะกว่า
สิบห้าไอ้เอ้ยซื้อซอยนี่นะ เอาคู่เลยสองคู่นะไอ้
ใส่เต็ม เอาบ่เอาช่อยเนาะ
อืม
เอาทั้งพี่
ว่าได้ทอกแล้วตรงแล้วบ่เห็นมาเลย แม่แม่ให้ได้จะได้ แม่ให้ได้
อืม อันนี้อันจานเท่าไหร่นะแม่เฮ็ด
สิบห้า
โอ้จานสิบห้า
อันนี้สิบพันนี่สองจานสิบห้าอันนี้เศร้าสิบแปดกัน
โดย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 
เอาเอ้ยหอยบ่ซื้อซอยบ่ จานละห้าพันกีบเนี่ย
อืม ก็มีเห็ดก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ปลาแห้งเคียนแห้งหั่นละ
ปลาปลายังแม่
ปลารสแล้ว
ขายแนวใดเนาะ
ทาละเศร้าสามอันห้าสิบ แซ่บได้เมื่อกินลงเมืองรถ
นั่นน่ะมีแต่ว่าแซ่บ
อันนี้แหละลองมึงไง
อืม
เอาละ
อืม
เอาสามอันเลยห้าสิบเอาอันเดียววะ
อืม อันนี้กบบ่นี่
กบแห้งกับเขียนแห้ง
อืมอ่ะๆ มีทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะตลาดป่า ขายของป่าของดง มีนางต่อนี่ขายได้ไหมแม่นางต่อ
นางโตฮันอันนี้ละท่านละเศร้าสามท่านห้าสิบนั่นละ ท่านละครึ่งโล
ครึ่งโลเท่าไหร่นะแม่
ครึ่งโลนะคะห้าสิบพัน
ครึ่งโลห้าสิบเนาะพี่น้อง ถือว่า ประมาณร้อย ร้อย ร้อยแปดสิบบาท ครึ่งโล อืม ก็บ่ค่อยมีอันนั้นปานใดเนาะ ของก็บ่ค่อยหลายพี่น้องช่วงบ่เตียงมาแต่ก่อนน่ะ ของก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่เนาะ แต่อันนี้มันบ่มี อื้อโต โตเป็นๆเลยเนาะพี่น้อง อืม ขายแนวใดอันนี้ ติดเบิดนี่บ่ โลหนึ่งหกสิบเนาะพี่น้อง อืมอันนี้ก็เห็ดปวก
ผ่านเสาห้า
เออ ถาดละยี่สิบห้าพัน เนาะพี่น้องอันนั้นโลละหกสิบพันหรือว่าโลละสองร้อยพี่น้อง นางต่อเนาะ แบบเป็นๆเลยเอามาเบิดหังเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่มักเขียบกิโล อืมปลาค่อก็ตัวบักใหญ่ นี่เนาะพี่น้อง เห็ดปวกก็บ่ค่อยหลายเนาะ นี่ก็เอี้ยนหรือว่าปลาไหลพี่น้องเอ้ย ขายคู่เท่าไหร่
สามสิบห้าไอ้
สามสิบห้าพันหรือว่าประมาณร้อยสามบาทพี่น้อง นี่ก็กบ ของป่าของดง
เป็นใจ
อืม ขายถาดเท่าไหร่เอาไหม ห้าพันบ่นี่ฮะ อ๋อ เฮ็ดขายได้ไหนนะ
อันนี้สิบห้านี่
เฮ็ดหยังอันนี้ ไข่เบิดเลยบ่นี่
เออแม่นแหละ
อืม
นี่แหละเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดดินฮะสองอันสิบห้านี่ฮะ
โดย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  ป้าไว้หันก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาย่างมา
ยายนางได้ได้ไอ้
บ่เอาในบ่หัวหอยนี่
เฮ้ย
หัวหอยสามพันกีบเอาบ่อายเอ้ยถาดหนึ่งค่ะ
ก็บ่ค่อยมีนั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่เตียงก็มาจากค่ำนี่ อืม มีหอยมีอัน หวาย แล้วก็เห็ดปวก หรือว่าเห็ดโคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไอ้เมื่อบัดนี้ ตั้งชื่อขึ้นลงโป๊บ
ขายในไหนเนาะ
สิบพันกีบ
อืม
นี่เลยทองทอดสิบห้า
เฮ็ดเด้อปลาเด้อปลาเด้อ
มักเขียบหรือว่ามักน้อยหน้า ต่อนี่ได้อเสย
ก็ทำละ แสนเช้าหมด
แสนซาว อืมไปเอามาได้ได้ยังติ่งอยู่นี่อยู่นี่อยู่เนาะ แสนซาวพี่น้อง อืม ก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้องเนาะมัน อ่าฤดูมันน่าจะ ยังบ่มี เห็ดบ่ค่อยหลายคือแต่ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่เตียงมาแต่ก่อนหั้นเห็ดละโงกค่อนข้างที่จะหลายเนาะ เดี๋ยวนี้บ่มีอะแม่ กินข้าวกับหยัง
มักซี
กินกับหมักชิลี <laughs> กินข้าวกับหมักชิลี <laughs> โดยโดย อือๆเท่าไรปลาค่อนี่
โลนห้าสิบไอ้
อ๋อโลละห้าสิบพี่น้องเอ้ย หรือว่าประมาณ อ่า ร้อยแปดสิบบาทเนาะ
ฮะ
<laughs>
มันยินร้อนยังเขา
ขายหยังน้อนี่
เห็นบ่โบกว่ะ
มะกล้วยขายแนวใด
กล่องนึงห้าพันไหน
โอ้ เอากล่องหนึ่งก็ได้
พนังกับเกือบบ่ทันแล้วบ่ฮะ
เจ้า โดย หือ เกินบ่ โดยโดยโดย กะอยู่บ้านบึงหัวนาเนาะพี่น้องเนาะตลาดนี่ก็ อ่า อยู่เมืองเซบั้งไฟพี่น้องเอ้ย แขวงคำม่วนคือเก่าหั้นแหละ อ่ามาแต่ทางพุ่นก็ สิเป็นมาแต่สะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ มาจากสะหวันนะเขตก็ขึ้นมาพุ่นแล้วก็มาจากปากเซก็ขึ้นมาพุ่นแล้วมาแต่ทางพี่ก็ สิแม่นมาแต่ทางนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ ไอ้ตัวในตัวเมืองท่าแขกเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าแขวงคำม่วนหั้นแหละพี่น้องก็มาทางนี้เนาะ ก็เป็นรอบที่สามที่บ่าวเตียงได้ผ่านมาตลาดบ้านบึงหัวนา ตลาดขายของป่าหั้นแหละพี่น้องก็คือ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเด้อเนาะ